โอ้เงินอมเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จะมาแล้ว
ผู้นึงรัดเบิ่งนั่นพุ่น
เฮ้ยอยู่ไฟห้อง
โอ้ห้าโอ้ไม่เนาะ
เออนี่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  มันเดี๋ยวเขามาทึกเด้อถ้าบ่ทึกมันยามันโดดเลย
หนีไปหุ่นโดดโดด
นี่นี่นี่เห็นบ่ มันอบงานะเนาะ
เบิ่งเดินนายยิ่งเด้อ
โอ้เก็บบแตก เก็บเด้อ
เอานี่
ใส่
เอานี่
นี่นี่นี่
ตายแล้ว
เรียบร้อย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  โอ้เงินอมเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฟ้าถูแม่นอีหลีแม่นอีหลี
ตายแล้ว
ฟันฟันฟัน
อยู่ประมงเขายืนเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้เงินอมเนาะ ฮ่าโถโถโถ เงินอมเงินอม สุดยอดสุดยอดตุง
ตั้งแห้งครับเด้อ
อ่า
ลูกเด้อลูกก็ได้ ลูกดีจัง
อ่าบ่ได้เอาไปใช้เออบ่ได้เอาโทรศัพท์มาคิดว่า
เอาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ไปล่าเงินนำกันเนาะ ก็ถือว่าโอ้ย ก็จะได้เจอ ตอนนี้ก็สายสายรายงานก็ว่าแม่ มันขึ้นต้นไม้แล้วตอนนี้ก็กลับคืนมาเอา อาวุธของเราเนาะ ครับเถอะ เอาลุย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  ลุ้นลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเบียนกับบ่ได้เอาไปใส่มาได้ ฟาวได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ซ้ายกับลืม โอ้
พาตัวไต่สะพานไต่ขั้ว
เอามา
เออ
เอามาเฮือนยังวะ
กดก่อนนะ จ้าที่นะอย่าเบิ่งไปนำกันไปนำกัน
ฟ้ามาเฮือนมา
ไปรถไปรถ
โอ้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้โถ
โอ้ย
ตอนนี้เขาใกล้จะถึงทุกเมื่อแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่ เอาลุยๆนำกันเด้อ ตอนนี้สายรายงานว่าเงี้ยขึ้นต้นไม้ท่าแล้ว ฮอดไหม
นี่ลิงเขาไปอยู่ข้างในอยู่ข้างใน นี่ ดีที่ลงเลย ทำร้อนมากกับที่เลยรัก
ถ้ารัดกันบ่ถ้ารัดกันบ่ลง
ยามันเห็นอันหัวมันก็ค่อยนิ่ง
รัดกันก่อน
นิ่งตายบ่ลำแบบนี้ จะมาแล้ว
ผู้นึงรัดเบื้องนั้นหุ่น
คนนึงเขาไปอยู่ในสวนไหนนั่น น่ะเคยไปอยู่ไปหนังมาเบิ่งซองมาเบิ่งนั่นไม่ใช่เห็นโตมันอยู่ไปนั่น หัวมันหุบอยู่ไปนั่น
เบ้ยเฮ้ยอยู่ไฟห้อง
โอ้ฮ่าโอ้แล้วเนาะ
ใช่ป่ะหัวไปอยู่หัวไปอยู่หัวนึง
เออนี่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 
กิโล
มันเดี๋ยวเขามาทึกเด้อถ้าบ่ทึกมันอย่ามันดุดเลย
หัวลัดหัวนึงตัวนี้ตัว โดด ได้ไหมเฮ้ย หนีไปหุ่นโดดโดด ไปแม่รัดอยู่ตะกองนะ
นี่นี่นี่เห็นบ่ โอ้เสียดายมีไฟฉายทางนี้เด้ เย็นเย็นเด้อ เห็นบ่ มวยโซ อยู่สมันพระอันไตนั่นออกเด้อ
ยิงระบอกเดี๋ยว ยิงระบอกกันเลย
มันโอบง่านะเนาะ
เบิ่งเดินนายยิงเด้อ
โอ้เก็บบ่แตก ฮะเก็บเ
เอานี่
ใส่
เอานี่
นี่นี่นี่
ตายแล้ว
เรียบร้อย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  โอ้เงินอมเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฟ้าถูแม่นอีหลีแม่นอีหลี
ตายแล้ว
ฟันฟันฟัน
อยู่ประมงเขายืนเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้เงินอมเนาะ
โอ้
อืม
โหเจ็บมา
ลุยเนอะ
เดี๋ยวพอเขายิงไปสั่นน่ะ
เบิ่ง
ปืนห่อไม่รู้ดิก็ได้
โอ้
เอออัน
ฮ่าโถโถโถ เงินอมเงินอม สุดยอดสุดยอดตัว
ดังแห้งเด้อ
อ่า
ลูกเด้อลูกคนเด้อ ลูกดีสั่ง
อ่าบ่ได้เอาไปซ้ายเออบ่ได้เอาไปซับมาคิดว่า
ฮ่าโถ เงินอมเนาะ อืม
เดี๋ยวอีเนี่ยสับน่ะ ชักมันพูดได้เด้อ
ฮะ
ไปเลย
เราสิ เราจะไปเมื่อปะอยู่หุ่น ไปกลับกันพี่น้องโอ้มันมานกันมานี่นะ โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวมันไปใช้
อ่าตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอตงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ มานกันอยู่มานี่ นี่จังสีแล้ว มาบัดนี้ดังไฟจีจีดังอยู่นอกดังไหนหึ อ่ะ เกี่ยมจิพากันดังไฟแล้วก็ล่นได้บัดนี้ เงินอม โอ้โถ งามๆกัน เงินอม เสเด้อเสเด้อเจ้านี่เด้อ อืม เงินอม อ่ะต่อไปทำกัน อ่าขัวกันเนาะอ่าขอบขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อที่ว่าเข้ามาส้มกะ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อสบายดี